หรือเก้าร้อยกว่าคน
เจ้าเปิดสาธารณะอยู่บ่
เด้อ
ของค่อยมันคือบอกสองชั่วโมงไม่มีการดูรอเตือนให้ทราบ
หาช่องเสี่ยบอยไม่เจอเออ
รอเตือนให้ทราบ
เอาแล้วเจ้าบัดนี้
เอาจักแล้ว
เกิดยังขึ้นน้อยเนาะ
เด้อ สาธารณะ ก็เบิ่งอยู่เก้าร้อยเจ้าสิบ่เบิ่งกันเจ้า
เดี๋ยว
ครับ
ก็ยังเข้าไปคอมเมนต์ข้อยอยู่
คอมเมนต์ใส่นะมันเจ้าบ่ทันเนี่ย
เห็นไหม เอฟ ซี ตัวจริงเขามาแล้วเขาบอกหาช่องไม่เจอเขาว่างั้น
จ้างว่าเถอะ
เกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยบอยครับตอนนี้ฮะช่องหาไม่เจอฮะปิดการมองเห็นฮะตอนนี้ฮะ
เนี่ยข่อยมาร้อนข่อย กำลังโหลดอยู่นี่
อันนี้เพจค่อยเห็นไหม
บอก เอาเลย จะเข้าไปในสด
ไม่ไม่
มันไม่ใช่คลิปมันก็เลยไม่ขึ้น ใส่มาขอจะค้นหาจะเบิ่ง
หาไม่เจอบ่
เออ
โอ
ไม่มันเจออยู่นี่เนี่ยนะมันขึ้นอย่างนี้เนี่ยจะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้เนี่ยไหม
้
อันนี้มาได้ใส่อันนี้
กะให้แล้วกะคอยว่าอยู่เนี่ย
บรรยากาศทอดบุญกฐินจุดระฆัง
เออกะเจ้าทอดมื้อเสาร์เดี๋ยวเจ้าไล่มื้อเสาร์หันนี้
โอ้คลิปนี่ขอลบทีม
ฮะ
คลิปตัวนี้ขอลบทีมขอลงเทื่อนึงมันมันกลับหน้ากล้อง
โอ้กลับดากล้องก็เลยลบทีม
เออขอแล้วก็ลบทีมอ่ะคลิปเดียวขอยังพอได้ลบทีม
ปาทิโท
นี่เด้ จะต้องเข้ามาอยู่ในสดนี่เด้
โอ้มาสร้างวะ
นี่เด้ เห็นไหมนี่
จังแล้วมันขึ้นจังซั่นเนาะ
เดี๋ยวขอสิไปลบทีมก่อนซะนะ เพราะว่ามันมีสองสด ขอลงขอไปลืมสลับกล้องนะแล้วขอยก็ลบทีมก่อนมาเฮ็ดใหม่
อ๋อมีสองสด อ๋อซัมพ่อเนาะ
อ่า
ซัมพ่อหาบ่เห็น
สดอยู่มันมีสองสด เอาขอลบทีมแล้วมันก็ยังบ่ขึ้น
ปัจจุบัน บ่
อืมขอลบทีมแล้ว
คือขึ้นอยู่ซั่น
เดี๋ยวมันก็ลบแล้วมันก็หายเพราะว่าข่อยลืมมันกล้องมันกลับนะ
อ๋อกล้องกลับ
อืม
เออ
ว่ายังไงแอดมานามาถึงร้านเสี่ยบอยด่วน
โอ้เอาสั้นบ่
อืม
ด่วนเลยบ่
แอดมานา เป็นไง
ปาดโธ่ คือว่าจักซัน
อืม
ฮะ
อาการเมาค้างเป็นไง
หมอค้างที่ไหน
บอก <laughs> จะถ่ายคลิปข่อยบ่เดี๋ยวนี้นะ
เมื่อคืนนี่ เออเมื่อคืนข่อยกลับบ้านแต่ห้าหกโมงแลงฟ้าไปนอนเมื่อคืนข่อยง่วงนอนหลาย
อืม เออ
อืม ข่อยก็บ่ได้กินหยังนี่เมื่อคืนนี่ก็ได้
มานา มาหาเสี่ยบอยแต่เช้าเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเช้าที่ใดสิบเอ็ดโมงสิเที่ยงแล้วตอนนี้โอ้เที่ยงแล้วตอนนี้ บ่เช้าเด้
มานาต้องรีบมาหาเสี่ยบอยด่วนเกิดอะไรขึ้นกับช่องเสี่ยบอย
เอ้าช่องเจ้าเป็นหยังล่ะตกลง
ฮะเอาเจ้ามาว่าคนหาบ่พ่อเมียข่อยก็ยังมาพ่ออยู่
เป็นหยัง บ่ โอ้
เดี๋ยวมานาสตอรี่ ปิดไปสะก่อน
ฮะ
ปิดไปสะก่อน
เอ้าจะเอียงมาดิ
โทรศัพท์
อีกเครื่องนึง
แม่มีหลายเครื่องเลยสามสี่เครื่อง
โอ้
อันนี้เครื่องจะดูดูดบันคอย
อ๋อเป็นเครื่องต้นตำรับ
อืมเครื่องต้นตำรับ
บ่เปลี่ยนเครื่องใหม่
บ่ยังบ่มีเงินอยู่รายได้ YouTube เดือนละ สองสามพัน สิมาเปลี่ยนโทรศัพท์อีก
โอ
ลง้ทุนเบิดครึ่งแสนแล้ว
เออ
อืม ค่อยๆเฮ็ดไปล่ะมันลองจำแจมไป
โอ้
อืมโดนค่อยก็จะค่อยไปตั้งค่ายเขาต้องไปหาเขาเจ้าเฮ็ดให้ข้อยมาอยู่
โอ
บินบ่ได้มื้อเช้านี่โอ้ยข้อยเสียดายแท้
้
มีแต่ปัญหา ตั้งค่าตั้งค่าครับ
อืม
อืม อืม เจ้าไปไสเด้อ
อืม
เจ้าสิไปไสมื้อ
จักไปใช้ไปใช้กระท่อมหาสายใส่
โอ้รอการตรวจสอบเพิ่นว่า
โอ้ ครับเสี่ยบอยทำอะไรเนาะนะครับ
อืม อืม
หลังจากช่องหาไม่เจอกังวลใจมากนะครับ
แม่น
อืม
แต่สิหยุดฮอดปีใหม่บ่ อยากเมื่อแล้วบ่ เจ้าอยากเมื่อแล้วบ่ เป็นหยังคืออยากเมื่อ ฮะ เอาข้อยก็แอบถ่ายเนาะ <laughs> เป็นหยังอะ
ไหนลองลองเพลงให้ฟังดู
โอ้ยร้องเพลงแกร้องเพลงเป็น
เอาเขาว่าจะเป็นนักร้องอยู่ลองฟังแหน่เสียงคือบ่
ฮะ
ข่อยหา Facebook พ่อใหญ่ดาวสิงห์ง่อยอยู่นี่
เออจะหาให้ข้อยแหน่
นักแต่งเพลงนี่ข่อยหาบ่เห็นอยู่นี่
โทรไปถามเลาดูเฟซเลาอันใด
แล้วมีเบอร์เจ้าอยู่บ่
อืม อันตราย
เออ
ข้อยร้องเพลงบ่เป็น
ร้องบ่เป็นบ่
อืม
เอาเหมือนเห็นร้องอยู่กับอืม เสี่ยอ๊อด
โอ้ยร้องคาราโอเกะก็ร้องเป็นนั่นเนาะนะครับมันมีซีเนาะ
อ๋อ เจ้าก็ร้อง อ่า จอบหลอยได้จะมักเพลงจอบหลอยแม่นบ่
อืม
บรรยากาศหน้าบ้านเสี่ยบอยครับ
เอามันอัปโหลดก่อน มันบ่มีคลิปลงอยู่มันโอ้ยโดนกับบินบ่ได้ไม่รู้ไป
เสี่ยบอยเป็นอะไรครับรู้สึก ง่วงเหงาหาวนอนนะครับ
อืม หานอนเราค่อยกันนะ
เจ้ากินกาแฟโอที่แล้วบ่
<laughs> ใส่เดี๋ยวนี้
ฮะ
โอ้ยเจ้าก็ได้แอบถ่ายข่อย
โอ้ยก็ก็ยังบอกว่าทายอยู่ดีเด้
ฮะ
ยังบอกว่าทายอยู่ดีเด้
เจ้าแบบข่อยก็ว่าจะว่าอีก
แล้วเพลงไหนเจ้า เป็นยังไงตอนนี้
หืม
นั่งอยู่หน้าบ้านเป็นยังไงพอฟัง
เงียบจ้าคนไปใส่เบิด
ฟังอยู่บ่พอฟังอยู่บ่
หืม
เสมอโทรศัพท์เป็นยังไง
เป็นหยัง
ว่าคอยเห็นเจ้าดิเวลาออกนอกบ้านเนี่ย เจ้าจะจับโทรศัพท์ส่องมึง เจ้าก็สิว่างแล้วก็ก็ส่อง
อืม
มื้อวานนี่เห็นสามรอบสี่รอบไปนำกัน
อืม
มันเป็นจั่งใดบ่ฟังเนาะ
เบิ่ง เบิ่งโทรศัพท์
มันเป็นกากากไผก็ยังย้านไผโทรมานี่แหละเป็นจั่งใดบ่ฟังเนาะ
บ่บ่ได้ย้านก็เบิ่งโทรศัพท์แหน่มันมีไผโทรมาบ่ เอฟ ซี โทรมาบ่ก็เช็กอยู่ตลอดโทรศัพท์นี่เห็นบ่วางปุ๊บจับปั๊บโลดโทรศัพท์นี่
อ๋อ อ๋อ บ่
อืมขาดบ่ได้ตัว
เออ
อืมโทรศัพท์มันต้องจับอยู่ตลอด
เออ
อืม มื้อนี้
เกรงใจว่าออกจากบ้านขณะออกจากบ้านคือเกรงใจ
อืม แม่นก็ต้องเบิ่งโทรศัพท์อยู่ตลอดผู้ใดโทรมาแหน่ผู้ใดโทรมาแหน่
เออเกรงใจว่าเป็นจั่งใดจั่งใด
แม่น มีไผโทรมาบ่จั่งใดก็
อ๋อ
หยิบโทรศัพท์อยู่ตลอด อืม
เออ เกรงใจเนาะ
บ่เห็นเจ้าบ่ถามเมียข้อยแหน่บ่ว่ามื้อวานเกิดหยังขึ้นกับหมาเลาน่ะ
อ๋อเอาแล้วเจ้าก็ไล่บอกเล่าว่าตัว
อืม บ่เออ
เออ ก็สิ
ผู้บ่าวมานั่งขายอยู่หน้าเรือนเบิดมื้อเช้า
โอ้นั่นเด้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 
เดี๋ยวมาแล้วผู้บ่าวข้อย
อืม
<laughs> ลูกเขยจะมาพุ่นน่ะ
ไล่มันหนีบ่มัก
<laughs>
ไปไหม
อืม
เด้
เฝ้าเลย
มาแล้วมาเฝ้า
เออ
มาเฝ้าหมาเมียข้อย อืม
สร้างว่า
อืม
สร้างว่าเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับหน้าบ้านเสี่ยบอย
อืมครับผม